สวัสดีครับ ผมนายกรเกล้า กาฬษร นักศึกษาชั้นปีที่ สอง สาขาศิลปะประดิษฐ์ในงานคหกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำเข็มกลัดจากดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้าสักหลาดครับ อุปกรณ์และวัสดุในการทำนะครับ อุปกรณ์จะมีปืนกาวครับ เข็มและด้ายครับ กรรไกร เข็มกลัดแบบแบน ลูกปัด สำลีครับ วัสดุก็จะมีเศษผ้าไหม ผ้าสักหลาดสองสีครับ แนวคิดนะครับ ได้มาจากวันสำคัญต่างๆ เช่น วันพ่อ วันแม่ เราก็จะเห็นเข็มกลัดติดหน้าอกนะครับ สื่อถึงความรักความห่วงใยนะครับ แล้วก็จะเป็นของที่ระลึกให้นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เราก็จะวาดแพทเทิร์นนะครับ เป็นดอกไม้ห้าแฉกนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ วาดเข้ากับผ้าสักหลาดที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เราตัดผ้าตามแพทเทิร์นที่เราวาดไว้นะครับครับ เมื่อตัดกลีบดอกได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาตัดใบนะครับ ตัดไปตามแพทเทิร์นที่เราวาดเลยนะครับ หลายคนอาจจะชอบใบแตกต่างกันไปนะครับ เราก็วาดตามใจชอบของเรานะครับ ส่วนตัวสีใบนี้เราจะเลือกเป็นผ้าสีเขียวอ่อนหรือสีเขียวเข้มก็ได้นะครับ ผ้าสักหลาดนี่เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายผ้าทั่วไปนะครับ นี่นะครับ เวลาเราตัดใบเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำตัวกลีบข้างในนะครับ แต่ละชั้นนี้ก็จะขนาดไม่เท่ากันนะครับ เราจะเริ่มทำกลีบชั้นในสุดก่อนนะครับ เราก็จะยิงปืนกาวเข้าไปนะครับ แล้วก็ทบกลีบนะครับ ให้ได้เยอะที่สุด มันก็จะเล็กลงนะครับ อันนี้ก็คือกลีบชั้นในสุดนะครับ ชั้นต่อไปเราก็จะใส่ปืนกาวให้น้อยลง แล้วก็ทำกลีบให้แคบลงนะครับ เพื่อให้ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบสี่ชั้น เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งสี่ชั้น ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนทำเกสรข้างในนะครับ เราก็จะนำเศษผ้าที่เรานำมาตอนแรกนะครับ นำมาตัดเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ เราก็จะสนเข็มเข้าไปนะครับร้อยไปเรื่อยๆนะครับ จนครบรอบวงที่เราตัดไว้ขนาดของเกสรมันก็จะขึ้นอยู่กับผ้าที่เราตัดวงกลมนะครับ ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับ พอเราสนเข้าเป็นวงครบแล้วนะครับ ให้เรานำสำลีมายัดใส่นะครับ เพื่อทำเป็นรูปเกสรนะครับ พอเรานำสำลียัดเข้าไปเสร็จแล้ว ให้เราดึงนะครับ ให้ชิดกัน ก็จะได้รูปแบบประมาณนี้ครับหลังจากนั้นให้เราทำเป็นแฉกนะครับ เป็นหกแฉกนะครับ พอเราร้อยได้หกแฉกแล้วนะครับ ให้เราเริ่มทำตัวเกสรนะครับ ก็คือนำลูกปัดมาร้อยนะครับ นำลูกปัดร้อยเข้าไปให้ครบวงนะครับ เราก็จะได้รูปแบบประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำแต่ละกลีบนะครับ มาซ้อนกันนะครับ สลับกลีบนะครับ ให้เป็นชั้นๆ สี่ชั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็เย็บปิดนะครับ พยายามเย็บให้แน่นนะครับ มันจะได้ไม่ต้องหลุดเราเย็บเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำเกสรที่เราทำเมื่อกี้นะครับ มาใส่ลงไปในดอกไม้นะครับ เราก็เย็บอีกทีหนึ่งพยายามดูให้เกสรอยู่กึ่งกลางของดอกไม้นะครับเราเย็บเกสรติดเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะนำใบไม้ที่เราตัดไว้นะครับ มาเย็บติดในตัวดอกไม้นะครับ ใบไม้เราจะใส่เป็นสองใบ สามใบ หรือใบเดียวก็ได้นะครับ ตามความชอบของเราหลังจากเราเย็บใบไม้ติดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนการติดเข็มกลัดแบนนะครับ เราก็จะนำเข็มกลัดแบนมานะครับ แล้วก็ติดใต้สุดของใบไม้นะครับ เราก็จะเย็บเข้ากับตัวดอกไม้ พยายามเย็บให้แน่นนะคะ ไม่ต้องให้เข็มกลัดหลุด เอาแน่นเกินหลังจากเราเย็บเข้าเสร็จกันนะครับ เราก็จะเก็บรายละเอียดนะครับ เราก็จะเสร็จขั้นตอนในการทำเข็มกลัดจากดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ ครับ ใครที่สนใจอยากจะทำเข็มกลัดจากดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ ก็สามารถทำได้ในเวลาว่าง แล้วก็ทำไว้เป็นของที่ระลึกได้ครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ